มันจะถูกยาทน้อยลงใส่ธาตุสังกะสีลงไป นั่นแหละพี่น้องนี่หนุ่มทองแดงยกมาบอกความลับแล้วนะคนอื่นเขาใจรู้กัน <laughs> นี่คือขวดเล็ก ขวดเล็กจะอยู่ที่250ซีซี250 ml อะไรใช้ได้5ไร่ ใช้ได้5ไร่5ไร่พี่น้องยังปลูกไรแล้ว ว่า5ไร่กี่ต้นใช้ได้กี่ต้นแล้วพี่น้องตัดพี่น้องปลูกไร่หนึ่งกี่ต้น โดยค่าเฉลี่ยหนุ่มทองแดงบอกว่าค่าเฉลี่ยอยู่ที่1ไร่70ต้น ไร่หนึ่งเราจะเลียโดยประมาณนะ70ต้น ซึ่งจะน้อยจะมากกว่านั้นก็แล้วแต่5ไร่ก็คือ75 35ต้นแต่กว่านี้390 บาทใช้ได้350ต้นก็ตีว่าต้นละบาทกว่าๆต่อเดือน ต้นละ1 บาทกว่าต่อเดือน พี่น้องที่เล่ถึงถ้าสมมติว่ามันออกสักเท่าตัว พี่น้องได้อยู่สมมติว่าเดือนหนึ่งได้ถ้าตัดเล่นๆอยู่สัก5,000แต่พอใช้แล้วมันได้สักหมื่นนะ แต่พี่น้องจ่าย350 390 บาทคุ้มไหมพี่น้องวะ มันคุ้ม และคุ้มตรงไหนคุ้มตรงที่ว่ามันคือปุ๋ยไม่ใช่ยาเร่ง พี่น้องเลยนี่ เดี๋ยวนี่ ดูเลยเห็นไหมนี่คือเลขทะเบียน นี่คือเลขทะเบียนที่เสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายกรมวิชาการเกษตรรถ2111185/2565นี่ก็คือเลขทะเบียนที่จดแจ้งจ่ายภาษีเรียบร้อยนั่นเลย นี่คือของแท้แน่นอน ก็ไม่สามารถที่ว่าเราได้ว่ามันเป็นยาเร่งเพราะว่านี่คือทะเบียนปุ๋ยนี่คือเลขจดแจ้งนี่ก็คือรายละเอียดของปุ๋ยที่อยู่ข้างหลังวิธีการใช้ถึงที่เรามาใช้กับต้นยางก็คือเรายังยึดตัวเดิมเรายังยึดปลาไว้เนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมน้ำข้างใน จากตัวเดิมที่มันดีอยู่แล้วนะ ตัวใหม่เพิ่มให้ดีกว่าเดิมเราใส่ธาตุสังกะสีมาเพื่อช่วยให้ ใบโตหยาดหน่อยพี่น้อง เมื่อที่ใบยางแข็งแรงมันจะทุกหยาดหน่อยลงใส่ธาตุสังกะสีลงไป นั่นแหละพี่น้องนี่หนุ่มทองแดงยกมาบอกความลับแล้วนะคนอื่นเขาใจรู้กัน <laughs> คนอื่นรู้ได้ว่าธาตุสังกะสีธาตุสังกะสีเนี่ยไม่ใช่รู้ว่าเอาไปทำไรธาตุสังกะสีมันจะลดการถูกยาดการถูกยาดทางใบการติดโรคทางใบที่ใบเขียวล้นนะแต่ไม่ใช่ว่าไม่เป็นนะมันจะเป็นน้อยลงเพราะว่าเมื่อไรที่ต้นยางยังฝนตกใส่เมื่อไรที่ต้นยางหลังจากฝนตกใส่แดดยังออก โรคทางใบ ยังมี ยากทางใบยังมีที่ทำให้ใบเขียวหล่นยอดหล่นนั่น เลย นี่ขวด 500 ml ก็เหมือนกันทะเบียนครบ นี่ ขวด1 ลิตร ขวด1 ลิตรกับทะเบียนครบเห็นไหมทุกขวดมีทะเบียนครบจ่ายภาษีเรียบร้อยพอทะเบียนเรียบร้อยใบจดแจ้งเรียบร้อยนี่แหละพี่น้อง ที่หนุ่มทองแดงบอกว่าเราเชื่อได้ว่ามันคือปุ๋ย และทีนี้มีหลายผลิตภัณฑ์เลยหลายผลิตภัณฑ์บอกว่าของเราก็กับปุ๋ยของเราขวด150นี่ปุ๋ย ปุ๋ยตรงไหน ตรงไหนที่เรียกว่าปุ๋ยมีธาตุอาหารอะไรข้างในมั่งอะ บอกไม่ได้เป็นความลับ ธาตุสังกะสีมีไหมอะบอกไม่ได้เป็นความลับแคลเซียมมีไหมอะบอกไม่ได้เป็นความลับ สุดท้ายพอถามว่าอีดีกวนมีไหมอะมีนิดนึงนั่นแหละอีดีกวนนั่นแหละก็คือยาเร่งถึงได้ว่าพี่น้องอยากทำยาเร่งยาเองนะพี่น้องไปถามมาร้านเกษตรเลยบอกว่าอีดีกวน ยามูลหัวดับรถยา ยาจุ่มทุเรียนในถูกปลอมกันนะ ถึงยาอะไรเลยอะยาตัวนั้นแหละถึงทีนี้พี่น้องก็มาผสมน้ำนะ เอา1 ซีซีต่อน้ำสัก10 ซีซีเท่ากับยาเร่ง10%นั่นเลย นั่นเลยจะเลียลอกนี่นะนั่นเลยพี่น้องใช้เลยนะนั่นก็คือยาเร่ง ยาเร่งชัดเจน ยาเร่งเพราะว่ามันไปทำให้ไอ้ที่หลายคนบอกว่าน้ำตาลทางด่วนนั่นเลยคือยาเร่ง พอเข้าไปแล้วทีนี้มันจะเปลี่ยนจากโมเลกุลกลายเป็นน้ำตาลกลายจากแป้งกลายเป็นน้ำตาลจากน้ำตาลก็กลายมาเป็นน้ำยาง เลงไม่ค่อยถูกด้านวิชาการนั่นแหละแต่ว่ามันจะเป็นแบบนั้นแหละมันจะเข้าไปทำให้แป้งกลายเป็นน้ำตาลทีนี้กลายเป็นน้ำยาง แล้วก็ออกมาคลักๆหมด อีกไม่เกิน3 เดือนก็เริ่มจะตายนึ่งนั่นเลย ถึงทีนี้ถ้าว่าใจดำใจดำใจดำ มันก็เริ่มจะเป็นตายนึ่งเพิ่ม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 น่าจะแห้งใบจะเริ่มเหลืองจะเริ่มหล่นนั่นก็คือยาเร่ง ถึงมันมีตอเหลแล้ว มันมีตอเหลว่า ยี่ห้อเดิม ยี่ห้อเดิมเราเลิกผลิตแล้ว เพราะมีหลายคนพาไปปลอมแปลงเป็นยาเร่งเห็นไหมขวดที่น้ำสีชมพูมั่งสีเหลืองมั่งสีเขียวมั่ง ถึงทีนี้เรามาตั้งชื่อที่มีทะเบียนเลขจดแจ้งชัดเจน แต่ชัดเจนไม่เคยโชว์ว่าเลขทะเบียนอะไร ไม่มี ไม่ได้เขียนอะไรเกษตร แต่ไม่มีกรมวิชาการเกษตร เลงเขานี่ เราหนุ่มทองแดงบอก FC ได้อะไรแต่ว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้นะเพราะว่าคนที่ว่า เขาเรียกว่ามีหน้าที่ตรงมีหน้าที่ตรงกว่าเราเขายังไม่ทำเลยถึงเราคนตัดยางตาดำๆ <laughs> เราคนตัดยางตาดำๆนี่ถ้าได้ตัดยางถ้าได้ ช่วยให้พี่น้องแต่ละคนบรรลุเป้าหมายก็คือตัดยางออกต้นยางสมบูรณ์เท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วนั่นเลย ถึงทีนี้ยัยเราไปเที่ยววิ่งจับยาเร่งอยู่จับมือได้ในกฎหมายมันไม่มีเราที่ว่าจับยาเร่ง เพราะมันจะบอกว่ามันมีแต่นั่นเลย มันมีแต่กฎหมายหลอกลวง ฉ้อโกงปะเนี้ย ถึงถามว่าหนุ่มทองแดงถามนะหนุ่มทองแดงถามได้เจอกับนักวิชาการหลายๆคนที่ดังๆนะดังๆบ้างที่ออกข่าวบ้าง ก็ถามว่ายาเร่งเนี่ย ก็อนุญาตให้ใช้ไหม ก็ว่า <laughs> ย้อนร้อนหนุ่มทองแดงกันนะว่าให้ไปอ่านนะให้ไปอ่านคู่มือเกี่ยวกับกยททั้งหมดนั่นแหละ ก็บอกว่า ใช้ยาเร่งเดือนละครั้งนะเดือนละ2 ครั้งนะบำรุงปุ๋ยปีละ3 ครั้งนะ ปุ๋ยยาเร่งกับก็ใช้อยู่ถ้าพี่น้องใช้เป็นบำรุงเป็น พี่น้องใช้ยาเร่งแต่พี่น้องต้องใส่ปุ๋ยให้มันชิดเข้ามาเพราะพี่น้องถ้าว่าพี่น้องเป็นเจ้าของสวนปาล์มด้วยนะพี่น้องจะเข้าใจเลยปาล์มมันเป็นต้นไม้ที่ว่าเห็นแก่ตัวเมื่อไรที่ไม่ได้กินนั้นกูไม่ออกลูกเลยเมื่อไรที่ไม่กินนั้นกูไม่ย่อยกูไม่อ้วนเลยแต่เมื่อไรที่กินจะออกลูกออกผลผลใหญ่ผลโตตาลายใหญ่ตาลายโตนั่นเลยปาล์มถึงทีนี้เราจะต้องใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยแต่พอยาง พี่น้องปีนึงก็ไม่ได้ใจ2 ปีก็ไม่ได้ใจเพราะอะไรอ่ะเพราะว่าเมื่อฝนมันตกมามันยังมีไนโตรเจน ในน้ำฝนที่ว่าทำให้ยางมันออกอยู่บ้างไม่ใช่ออกดีนะออกอยู่บ้างถึงพี่น้องก็ครูดปุ้ง ก็บอกว่าครูดปุ้งไปรุงกอดด้วย